สวัสดีครับ ผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคืองานแถลงข่าว BMW ปี สองพันยี่สิบสาม ในงานนี้เราจะได้เห็น BMW เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด Series เจ็ด และก็ Series สาม ตัวใหม่ Facelift แอล ซี ไอ บอกเลยว่าสวยและดุดันมาก และในงานนี้นะครับ BMW เนี่ยเอารถมาโชว์เป็นครั้งแรกในไทยหลากหลายรุ่นเลย รวมถึงตัวเทพ เอ็กซ์ เอ็ม ในราคา สิบสี่จุดแปดเก้าเก้า ล้านบาท ระดับเทพของทาง M-Power เลย และมี BMW X เจ็ด ตัวใหม่ Facelift แอล ซี ไอ และก็ Series เจ็ด ตัวใหม่หมด และก็ Series สาม สามสามศูนย์ แอล ไอ แต่ในครั้งนี้เราน่าเสียดายว่าตัว เอ็กซ์ เอ็ม เราจะไม่ได้ถ่าย พรีวิวนะครับ เพราะว่าด้วยคิวค่อนข้างแน่น และก็เวลาที่จำกัดด้วย แต่ตัว เอ็กซ์ เจ็ด Series เจ็ด และก็ Series สาม ตัวใหม่ เดี๋ยวเราจะพาชมในคลิปนี้ทั้งหมดเลย และคันแรกที่เราจะมาพาชมในวันนี้นะครับ BMW X เจ็ด เอส เอ วี ตัวท็อปตัวเทพที่ใหญ่ที่สุดของทาง BMW ตัวนี้เป็นแบบ Facelift หรือว่า แอล ซี ไอ แล้วมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งข้างนอกและก็ข้างใน อยู่ที่ค่าตัว หกจุดห้าเก้าเก้า ล้านบาท ในรหัส X-Drive สี่สิบ ดี M Sport ต้องบอกเลยครับว่าการปรับเปลี่ยนแม้จะเป็น Minor Change ก็ตามแต่เขาเปลี่ยนด้านหน้าเยอะมากๆ รวมถึงเส้นสายเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นอาย BMW ยุคใหม่แล้วคือไฟ สอง ชั้น ซึ่งถ้าเรามองผ่านๆเนี่ยจะคล้ายกับตัว Series เจ็ด หรือว่า ไอ เจ็ด ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นั่นเอง เอกลักษณ์มาเต็มนะครับ ไฟ สอง ขีดเป็น Daytime Running Light ของ BMW ยังคงใส่เข้ามาให้ แต่เป็นแบบใหม่แล้ว เป็นตัว L คว่ำนะครับ ซึ่งเราจะเห็นตัว L คว่ำแบบนี้ในหลากหลายรุ่นของทาง BMW ต่อจากนี้ และการออกแบบไฟ สอง ชั้นเนี่ยทำให้ส่วนด้านล่างเนี่ยดูเพรียวบางมากกว่าเดิม และก็คล้ายๆกับไฟซ่อนไปได้ในตัว เป็น Adaptive แอล อี ดี จัดหนักจัดเต็ม Full Option เลย ซึ่งกระจังหน้าเขาเนี่ยใหญ่สะใจเช่นเดิมนะ แต่ผมว่าดีไซน์รูปทรงมันกำลังดูดีไม่สูงเกินไปไม่เทอะทะเกินไป แต่เขามีไฟตรงนี้ Iconic Glow ใส่เข้ามาให้ แม้จะไม่มีรอบๆแบบตัว ไอ เจ็ด หรือว่าตัว เอ็กซ์ เอ็ม แต่ก็ใส่ตรงนี้เข้ามาเป็นเอกลักษณ์ของเขา กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน Adaptive Cruise Control เรียกได้ว่าครบมากๆ และตัวล้อคันนี้นะครับ บอกเลยว่าขนาด ยี่สิบสาม นิ้วใหญ่มากเลยนะ เมื่อเทียบกับตัวรถอาจจะดูไม่ใหญ่ แต่ถ้ามองขนาดของมันบอกเลยว่าใหญ่สะใจ มาพร้อมกับเบรก M สีดำค่อนข้างเรียบง่ายแต่ก็ดุดัน โลโก้ BMW ในครบรอบของเขาด้วย และก็ตัวล้อสี two-tone ผมมองว่า ลวดลายการออกแบบถือว่าลงตัวพร้อมกับช่วงล่างถุงลมด้วย รวมถึงความสูงตัวรถนะครับ แน่นอนว่าเป็น เอ็กซ์ เซเว่น หรือว่า เอ็กซ์ เจ็ด มันเป็นรถที่ใหญ่มากๆคันหนึ่งเลยนะเนี่ย เมื่อเทียบกับตัวผมที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ตาม แต่ความสูงความใหญ่ความอ้วนและก็ความยาวของมันบอกเลยว่าใหญ่สะใจมาก และแน่นอนครับว่าราวหลังคาสีดำกรอบกระจกสีดำใส่มาครบแบบ M Sport รวมถึงเส้นสายด้านล่างสีดำและก็บันไดที่ซ่อนเล็กๆในตัวนะครับ ถือว่าเรียบๆนะ ไม่ได้ยื่นออกมามาก แต่ขนาดตัวรถบอกเลยว่า ใหญ่สะใจกับรถ เอช เอ วี หก ที่นั่งแบบนี้นะครับ เนี่ยคือแบบใหญ่มากจริงๆ และไฟท้ายนะครับ รูปทรงอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่ detail พวกนี้ดูดีขึ้น ดูทันสมัยมากขึ้น เป็น แอล อี ดี Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลย สัญลักษณ์ เอ็กซ์ เจ็ด และก็ แถบโครเมียมยาวแบบนี้หรูหรารหัส X-Drive สี่สิบ ดี นะครับ เนี่ยเมื่อเห็นด้านท้ายบอกเลยว่าดีไซน์ภาพรวมเนี่ยผมแอบชอบมากกว่าตัว เอ็กซ์ เอ็ม อีกนะ คือมันดูเรียบๆ แต่เมื่อดู detail คนนี้คือดูสปอร์ตพอสมควร รวมถึงชุดกันชนนะครับ คันนี้คือได้ชุดแบบ M Sport จะเน้นสีดำเป็นหลัก แถบตรงนี้ใหญ่ขึ้น เซ็นเซอร์รอบคัน และก็ท่อเสีย ปลายท่อสี่เหลี่ยม แต่ท่อข้างในเนี่ยเป็นท่อจริงนะครับ แต่จะไม่ได้เชื่อมต่อกัน ด้วยความที่ฝาท้ายรถแนวนี้มันจะใหญ่เนาะ เขาจะแบ่งครึ่งหนึ่ง เพราะว่าในการเปิดนะครับ มันจะไม่กินพื้นที่เพดานมากเกินไป รวมถึงไม่กินพื้นที่เวลาเปิดออกไปมากเกินไป ทำให้ทาง BMW เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองท่อนแบบนี้นะครับ ทำให้ง่ายต่อการเปิด ง่ายต่อการประหยัดพื้นที่ แล้วก็ง่ายต่อการขนของ รวมถึงถ้าไปแคมปิ้งก็สามารถนั่งแบบรถหรูๆที่เขาชอบนั่งกันได้นะ แล้วก็มีปุ่มกดทำให้รถเนี่ยท้ายต่ำลงเพื่อขนของได้มากขึ้น ส่วนห้องสัมภาระเนี่ยความจุถ้าพับเบาะตรงนี้ไปนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะ สามารถกดพับตรงนี้ได้ นี่ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ซึ่งเมื่อพับไปแล้วความจุจะมากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตร แล้วก็ถ้าพับเบาะแบบนี้ พับไปข้างหน้าอีกได้ถึง หนึ่งพันห้าสิบ ลิตรเลยนะครับ ก็เป็นรถครอบครัวเนาะ การใช้งานขนของต่างๆ ถือว่าดีมากๆ แต่การนั่งเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งจุดนี้ผมชอบนะ BMW ใส่ปุ่มนี้มานะครับ เห็นรูปคน Max แล้วก็รูปขนของ Max ถ้ากดรูปคน Max คือเบาะจะพับมาให้คนนั่งได้ดีที่สุด แต่ถ้าเรากดขนของ Max เมื่อไหร่ ทุกอย่างจะเป็นการพับเพื่อให้ขนของได้เยอะที่สุด หนึ่งพันห้าสิบ ลิตร แบบที่ผมบอกไปนะครับ เบาะแถวสามพับไป เบาะแถวสองเลื่อนไปข้างหน้าให้ขนของได้มากที่สุดนั่นเอง แน่นอนครับว่าข้างในเนี่ยความพรีเมียมขั้นสุดประตูไฟฟ้าต่างๆให้มาครบ รวมถึงวัสดุภายในเครื่องเสียงเนี่ยเป็น Bowers Wilkins ด้วยนะครับ แบบ diamond เลยระดับเทพ แต่เรื่องของการออกแบบนะครับ คันนี้คือ Facelift คือเปลี่ยนคอนโซลใหม่หมด ได้หน้าจอยาวและ Curved Display แบบนี้ โอ เอส ตัวล่าสุดนะครับ แบบรุ่นใหม่ๆของทาง BMW ด้วย แต่พวงมาลัยเนี่ยยังคงเป็นรูปทรงเดิมอยู่นะ อันนี้ยังไม่เปลี่ยน แต่หน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้ว รวมถึงมีไฟตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เอ็กซ์ เจ็ด นี่ลวดลายยังคงมีลายไม้เพื่อเป็นความหรูหราอยู่ แต่ก็เสริมด้วยความสปอร์ตตรงนี้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงตัวเบาะเองเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลเข้มค่อนข้างสวยมากปรับไฟฟ้าทั้งหมด นี่บอกเลยว่าความแน่นความนุ่มเนี่ยนั่งสบายและก็เข็มขัดมีความสปอร์ตด้วย M Sport เข้ามาด้วย และนะครับเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ด้วยนะ วัสดุนี้คริสตัลเช่นเดิม แต่หัวเกียร์ไม่มีก้านอีกแล้วนะครับ เป็นแบบเกียร์เขี่ยที่เราคุ้นเคยกันแหละ แต่เนี่ยเป็นวัสดุคริสตัลนะ เท่แล้วก็ดูดีมากๆ แต่ปุ่มอื่นก็ยังคงตำแหน่งเดิมอยู่ ปรับช่วงล่างสูงต่ำได้ที่วางแก้วน้ำต่างๆ ที่ชาร์จไร้สาย และคอนโซลแอร์ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีปุ่ม หนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงหก อะไรละ แต่เป็นปุ่มปรับแอร์แบบนี้ แล้วก็ซ่อนทั้งหมดเลย มีแค่ปุ่มไฟฉุกเฉิน แล้วก็ปุ่มปรับเครื่องเสียงเท่านั้นนะครับ ปุ่มน้อยลงมากๆ ปุ่มปรับแอร์ก็ไปอยู่บนหน้าจอหมดแล้ว และแถวที่สองนะครับเป็นแบบ captain seat มีม่านไฟฟ้าส่วนตัวสามารถกดเปิดปิดซ้ายขวา แล้วก็ม่านแถว สาม ได้ legroom นี่สบายมาก ไฟ ambient light จัดเต็มนะครับ ดูดีนะ แล้วก็การที่ออกแบบเบาะแบบนี้ทำให้นั่งสบายเหมือนพวกนั่งบนเครื่องบินเนาะ มีที่วางแขน ตรงกลางไม่มีอะไรมาเกะกะ และที่สำคัญคือทุกเบาะ หก ที่นั่งเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเนี่ย ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีหมอนนุ่มๆมาด้วย และที่สำคัญคือหลังคากระจก panoramic ขนาดใหญ่ เปิดออกไปได้ในส่วนหน้า แล้วก็มีจุดๆไฟสวยงามด้วยนะครับ เวลากลางคืนนี่ดีไซน์คือดูดีมาก แล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยคือพรีเมียมสมกับตัว เอ็กซ์ เซเว่น หรือว่า เอ็กซ์ เจ็ด กันเลยทีเดียว แล้วก็เมื่อขึ้นมานั่งแถวสามแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าแม้จะเป็นรถ หก ที่นั่ง แต่นั่งสบายเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของหลังคากระจกสามารถเปิดออกไป นี่เป็นม่านไฟฟ้าได้ แล้วก็แอร์แยกโซนทั้งหมด ห้า โซนนะครับ ข้างหลังเนี่ยโซนหนึ่งแล้วก็ตำแหน่งแต่ละที่นั่งข้างหน้าสี่ สี่ที่นั่งก็สี่โซนนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมาก มุมมองการนั่งเนี่ยโปร่งพอสมควรนะ แม้จะเป็นสีดำกระจกค่อนข้างใหญ่ มีที่วางแก้วน้ำ ไฟ ambient light ให้มาครบ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำที่วางแขน เรียกได้ว่าจัดเต็มเลย แล้วก็เมื่อพับเบาะมาแล้ว legroom ผมยังเหลือ เข่าอาจจะดูชันเล็กน้อย แต่ความนั่งสบาย ผมมองว่าค่อนข้างโอเคเลย และแน่นอนครับว่าตัวนี้รหัส สี่สิบ ดี เป็นดีเซล เครื่องยนต์ สามพันหก สูบ Twin Power Turbo สามร้อยห้าสิบสอง แรงม้า และแรงบิดสูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร บอกเลยว่าพละกำลังแบบนี้กับตัวรถแบบนี้ถือว่าเหลือๆแล้ว ทำให้ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแค่ ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้น บอกเลยว่าเป็นรถดีเซลด้วยประหยัดนะครับ แล้วก็แรงพอตัวเลย และนะครับคันต่อไปข้างหลังผมเนี่ย BMW เอ็กซ์ เอ็ม เนาะ แต่เราจะไม่ได้พรีวิวคันนั้น เรามาอยู่กับ BMW Series เจ็ด ตัวใหม่ล่าสุด แพลตฟอร์มใหม่ โมเดลใหม่ ภายในใหม่ เป็น Plug-in Hybrid ในรหัส เจ็ดห้าศูนย์ อี นะครับผม ค่าตัวอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้าเก้า ล้านบาทไทย แน่นอนครับว่าเราเห็นหน้าตาเนี้ยในรุ่น ไอ เจ็ด หรือว่า ไอ เซเว่น ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก เพราะว่าออปชันการออกแบบ หรือว่าแม้แต่เป็นชุดตกแต่ง M Sport ก็คือเหมือนกันทั้งหมด แต่แตกต่างกันเรื่องของขุมพลังภายใน คันนี้เป็น Plug-in Hybrid เครื่องยนต์ สามพันหก สูบนะครับ Twin Power Turbo สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร มีแบตเตอรี่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี แอบน้อยไปนิดหนึ่งเนาะ ส่วนเรื่องของศูนย์ถึงร้อยสามารถทำความเร็วเนี่ย สี่จุดแปด วินาทีเลย ถือว่าไม่ธรรมดากับบอดี้ที่ใหญ่และก็หนาหนักขนาดนี้นะครับ แน่นอนครับว่าด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนกับตัว ไอ เซเว่น เนาะ แต่ช่องนี้อาจจะเปิดปิดได้เรื่องของเครื่องยนต์นั่นเอง มีไฟ Iconic Glow ล้อมรอบ และก็คันนี้เป็นชุดแต่งแบบ M Sport ซึ่งปกติก่อนหน้าเราเห็นรถสีดำเนาะอาจจะเห็นตรงนี้ไม่ชัดมากนัก แต่เราจะเห็นเลยว่าถ้ารถสีเทาเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำทั้งหมด และ BMW พยายามซ่อนไฟหน้า แอล อี ดี ที่เป็น Adaptive เนี่ยซ่อนไว้ข้างใน ถ้าปิดไฟเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นดวงไฟให้เหมือนกับรถมีแค่ไฟข้างบนเท่านั้น ทำให้มันดูสปอร์ตดูเพรียวบางมากขึ้น และก็เป็นเม็ดไฟแบบคริสตัล Swarovski ด้วยนะครับ ถือว่าดีไซน์ตรงนี้ผมชอบนะ ชอบมากกว่าตัวธรรมดา ชุดแต่ง M Sport เนี่ยทำให้ตัวรถดูดุดันขึ้น เข้ากับรูปทรงที่ดูเป็นภูมิฐานดูแบบเหลี่ยมๆ ถือว่าลงตัวมาก แล้วก็สีเทาคันนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ BMW นะจะเมื่อดู เจอไฟเนี่ยจะเป็นสีทองทองเขียวๆแดงๆนิดนึงนะครับ เป็นแบบมุกๆ ผมมองว่าสีตรงนี้ถือว่าสวยมากๆเลยเมื่อเจอแสง แล้วก็ลายล้อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเบรก M Sport เป็นสีน้ำเงินอยู่นะ แต่เราเห็นแล้วว่ารถ Plug-in Hybrid เนี่ยหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรุ่น จะพยายามทำขอบให้มันหนาอย่างเงี้ยครับเหมือนขอบพิซซ่าที่เราเคยบ่นไปในตัวคันนั้นนะครับ คันนี้ก็ยังมีความหนาเข้ามาให้อยู่เพื่อเรื่องของการประหยัดพลังงานและก็แอโรไดนามิก แต่ความสวยงามผมว่าตัวนี้ยังพอรับได้นะ ดูไม่ได้เทอะทะมากเกินไป และแน่นอนนะครับว่าจุดที่แตกต่างกับตัว ไอ เซเว่น เนี่ย คันนี้มีประตูไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน เรายืนอยู่ประตูไม่ตีนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเปิดสุด แต่ตรงนี้เปิดไม่สุด เพราะว่ามีคนบังหรือว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ มีเซ็นเซอร์ด้านล่างรอบคันคอยวัดระยะ บอกเลยว่าเป็นออปชันหลักๆ ที่แตกต่างกับตัว ไอ เซเว่น และบอกเลยว่าเมื่อเทียบราคาแบบนี้คู่แข่งไม่มีคันไหนให้ได้แน่นอน แน่นอนครับว่าจุดเด่นๆของเขาเนี่ยคือประตูไฟฟ้า สี่ บานเนาะ แต่ดีไซน์ภาพรวมของตัวรถเนี่ยยังคงเหมือนกับตัว ไอ เซเว่น มีความภูมิฐานเส้นสาย shoulder line เส้นตรงแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูเป็นแบบเสี่ยมาเฟียมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าผมชอบดีไซน์แบบนี้ ส่วนด้านท้ายก็ไม่มีอะไรแตกต่างมากนัก แต่แค่มีท่อไอเสียที่เพิ่มเข้ามาเพราะว่ามีเครื่องยนต์นั่นเอง ด้านท้ายก็เหมือนกับ ไอ เซเว่น นะครับ มีแค่รหัสที่เปลี่ยนแปลงไฟท้ายเหมือนกัน แอล อี ดี สวยงามมากๆ แล้วก็เราอยากให้ดูคือปกติเราจะเห็นแต่สีดำคันนี้สีเทา เมื่อเห็นแบบนี้เราเห็นเลยว่าชุดแต่ง M Sport เขาเนี่ยพยายามทำให้ตัวรถดูสปอร์ตแล้วกินพื้นที่เข้ามามากขึ้น ทำให้ท้ายรถเนี่ยไม่อ้วนมากเกินไป แต่ความหรูหรายังคงมีอยู่ด้วยเส้นสายโครเมียมตรงนี้ แต่ท่อไอเสียเนี่ยซ่อนเนียนมากๆอยู่ในใต้ท้องรถนะครับ แล้วก็สองข้างเลยทีเดียว และเมื่อขึ้นมานั่งข้างหลังนะครับ ข้างหน้าเนี่ยเราขอไม่พูดเยอะเพราะว่ามันก็เหมือนกับตัว ไอ เซเว่น นะครับ เรื่องของการออกแบบดีไซน์การตกแต่งไฟ Interaction Bar ต่างๆ ก็ให้มาครบ แต่ประตูเนี่ยคือจุดเด่นของเขา เรามีสวิตช์ที่สามารถกด แล้วประตูก็จะปิดให้เอง นี่ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เราอยู่กับรถราคาแค่ หกจุดเก้าเก้าเก้า ล้านบาท คู่แข่งไม่มี มีอยู่ในระดับ Maybach ราคา สิบ กว่าล้านนะครับ แต่ BMW ให้มาในราคาแค่ไม่เกิน เจ็ด ล้านบาทแบบนี้ ส่วนเรื่องของการตกแต่งออกแบบออปชันหน้าจอทุกอย่างคือครบเช่นเดิม แต่เขามี Lounge คือเบาะที่สามารถปรับนอนได้ ซึ่ง ไอ เซเว่น Gen แรกที่เป็น First Edition เนี่ยไม่มีนะครับ แต่คันนี้ใส่เข้ามาให้ แม้ว่าคอนโซลกลางตรงนี้อาจจะมีที่วางแขนที่เหมือนมาตรฐานทั่วไปนะครับ ซึ่งตัวที่วางแขนนะครับที่วางแก้วน้ำต่างๆ ตัวเบาะค่อนข้างนุ่มนะ มีหมอนมาให้ แอร์หลังออปชั่นครบเช่นเดิม แต่เบาะสามารถปรับเป็น Set Lounge Position ได้ เบาะจะเลื่อนไป มีที่รองขาขึ้นมา ซึ่งออปชันเนี้ยคู่แข่งเขามีมาให้เหมือนกันนะครับ แต่ตัว ไอ เซเว่น First Edition ที่เราเคยนั่งไปเนี่ยไม่มี อันนี้ถือเป็นครั้งแรกเลย ซึ่งผมอยากให้ดูว่าทาง BMW เนี่ยเขาออกแบบเบาะที่ให้คล้ายกับโซฟามากที่สุดนะ ปกติเราจะเห็นว่าเบาะรถพวกนี้จะแยกชิ้น สองสาม ชิ้นนะครับ แต่ BMW เขาเป็นชิ้นเดียวเลย ไม่มีรอยต่อระหว่างเบาะ ไม่มีรอยต่อระหว่างที่วางขา ทำให้เวลาเรานั่งเนี่ย มันเหมือนกับนั่งโซฟาที่บ้านน่ะ ซึ่งผมมองว่าการออกแบบแบบนี้คือดูดีมากๆ และที่ผมอยากให้ดูคือ จุดสำคัญที่สุดของคันนี้ที่ทำงานเร็วเพราะว่าอะไรไหม เพราะว่าเบาะมันเป็นแบบคล้ายๆ bucket seat ไม่ต้องมาเสียเวลาพับหมอนเหมือนของทาง Mercedes-Benz ทำให้การพับเบาะนอนเนี่ยใช้เวลาผมมองว่ามันไวกว่าคู่แข่งพอสมควรเลยนะ เนี่ยสามารถปรับต่างๆได้ทั้งหมด แล้วก็เราเห็นเลยว่าเบาะหัวใกล้กระจกมากๆนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้การทำงานภาพรวมในการปรับเปลี่ยนเบาะนอนเบาะนั่งเนี่ยไวกว่าคู่แข่งชัดเจน และแน่นอนครับว่าจอ แปด เค ยังคงใส่เข้ามาให้รองรับระบบสัมผัส รองรับการเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถดูหนังทำงานร่วมกับลำโพงสุดเทพ Bowers Wilkins ได้ เช่นเดิมนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ที่ BMW ใส่เข้ามาให้นะครับ ในการใช้งานจริงอาจจะถนัดหรือไม่ถนัดก็ต้องลองกันดู แต่ผมมองว่า ความว้าวความหวือหวาจัดเต็มและหลังคากระจกที่มีเล่นลวดลายแสงสีแบบนี้ ถือว่าดูดีในยามค่ำคืนมากๆเลย ก็ถือว่าภาพรวมออปชันกับสมรรถนะที่เป็น Plug-in Hybrid เนี่ยบอกเลยว่าคู่แข่งเนี่ยเหงื่อตกกันเลยนะครับ ทั้งเรื่องของประตูไฟฟ้าการปรับเบาะนอน พละกำลังเครื่องยนต์ที่เป็น Plug-in Hybrid แต่คู่แข่งราคาเนี้ยยังคงได้ดีเซลอยู่ทำให้คันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูซีรีส์สาม สามสามศูนย์ แอล ไอ ที่เป็น Facelift กันนะครับ และนี่นะครับ สามสามศูนย์ แอล ไอ ตัวฐานล้อยาวนะครับ ก็ได้รับการเปลี่ยนหน้าตาตามตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ และก็ตัวซีรีส์สามก่อนหน้านี้กันแล้วนะครับ แน่นอนว่าดีไซน์เนี่ยโดดเด่นเช่นเดิม แต่ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์เก้าเก้า ล้านบาท แต่ครั้งนี้เขามีรหัสที่เล็กลงราคาดีขึ้น สามสองศูนย์ แอล ไอ มาให้ใช้งานด้วยเช่นเดียวกัน แต่คันนี้ที่เราดูเนี่ยคือ สามสามศูนย์ แอล ไอ ตัวท็อปสุดนะครับ เห็นว่าดีไซน์การตกแต่งเนี่ยดูดุดันมากกว่ารุ่นนั้น ไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี นะครับ มีเส้นสีฟ้าแล้วก็ตกแต่งสีดำเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ทำให้ดูเป็น M Shadow Line มากขึ้นนะครับ อันนี้สวย พร้อมกับชุดแต่งแบบ M Sport เช่นเดิม เซ็นเซอร์รอบคัน แต่น่าเสียดายยังไม่มีกล้องรอบคัน ส่วนทางด้านตัวล้อนะครับ ก็ให้มาที่ขนาด สิบแปด นิ้วกำลังดีขอบเน้นใช้งานง่ายทั่วไป พร้อมกับลวดลาย Two Tone ห้า ก้าน M แต่เบรกเนี่ยเป็นแบบธรรมดาเนาะ ไม่มีเบรก M สีน้ำเงินสีแดงอะไรตามสมัยนิยม ส่วนเส้นสายด้านข้างก็คือเหมือนกับตัวก่อนนะครับ มีสัญลักษณ์ M แล้วก็ตัวการตกแต่งเส้นสายรอบคันเนี่ยขอบกระจกเป็นสีดำ และก็หลังคากระจก panoramic ยังคงใส่เข้ามาให้ อันนี้คือออปชั่นแน่นๆเลย รวมถึงความยาวนะครับ เป็นซีรีส์สามก็จริง แต่เป็นซีรีส์สามที่ยืดฐานล้อให้ยาวขึ้น ทำให้ประตูบานที่สอง หรือว่าบานหลังเนี่ยมีความกว้างมากกว่าซีรีส์สามปกติ และก็ legroom เนี่ยบอกเลยว่ากว้างกว่าซีรีส์ห้าซะอีก และด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เหมือนเดิมเนาะ แต่จุดที่แตกต่างคือชุดกันชนล่างแบบ M Sport ยุคใหม่ มีเส้นสายที่เสริมขึ้นมาสูงมากขึ้น ทำให้ตัวรถเนี่ยท้ายดูแบนมากขึ้น อันนี้สวยกว่าตัวก่อนหน้าเยอะมากๆ ขอชมเลย แล้วก็ตัวท่อเสีย สอง ท่อคู่ปลายท่อจริง ท่อเสียจริงอยู่ข้างใน บอกเลยว่าดีไซน์ด้านหลังเนี่ยผมชอบมากกว่าตัวก่อน แอล ซี ไอ นะครับ แต่จุดที่พัฒนามากที่สุดที่ผมชอบที่สุดคือภายในนะครับ เราได้ Curved Display เข้ามาแล้วจอยาวแบบนี้ โอ เอส ตัวล่าสุดนะครับ ดูดีขึ้นเยอะมากนะ แต่ปุ่มหายไปเยอะเหมือนกัน แต่พวงมาลัยเนี่ยก็อันเดิมอะเนาะที่เราคุ้นเคยแต่เขาใส่ Adaptive Cruise Control เข้ามาให้แล้วนะครับ นี่ใส่เข้ามาให้ รวมถึงตำแหน่งการนั่งการขับขี่ก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้า เหมือนกับซีรีส์สามทั่วไปนะครับ ปรับตัวไม่ยาก แต่ดีไซน์ความหวือหวาภายในผมชอบมากกว่าเดิม มี Head Up Display แล้วก็ปุ่มตรงคอนโซลกลางเนี่ยที่ผมเคยบ่นไปว่า หนึ่งถึงแปด อะเขาก็ไม่มีแล้วตัดออกไปเหมือนกัน มีแค่ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงไฟฉุกเฉิน และก็แอร์เท่านั้น และในรุ่น สามสามศูนย์ แอล ไอ เราได้ออปชันที่เพิ่มเข้ามา และก็เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon ด้วยนะครับที่เสริมขึ้น ส่วนเรื่องของเกียร์คอนโซลเนี่ยเป็นเกียร์เขี่ยเหมือนเดิมที่เราคุ้นเคยกันในรุ่น Minor Change ไม่มีก้านเกียร์อีกต่อไป แต่การออกแบบตรงนี้ยังคงเหมือนเดิมนะปุ่ม Start โหมดการขับขี่ทั้งหลาย ตัวนี้ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะ ข้อดีของตัว แอล ไอ หรือว่า Long Wheelbase ฐานล้อยาวเนี่ยข้างหลังบอกเลยว่า Leg Room เหลือเฟือมากนะครับ เป็นซีรีส์สามก็จริง แต่ความยาวของมันเนี่ยสบาย ความกว้างมันอาจจะไม่ได้เพิ่มมากขึ้น แต่ความยาวทำให้การนั่งเนี่ยขาเรายืดได้เยอะมาก มีไฟ Ambient Light นะครับ Leg Room กว้างกว่าซีรีส์ห้าอีกนะครับเนี่ยจุดนี้ทำให้รถมันค่อนข้างน่าสนใจ ที่วางแขนที่วางแก้วน้ำหลังคากระจกขนาดใหญ่ มันเป็นรถที่คนอ่ะอยากเน้นคนนั่งข้างหลัง แต่ก็งบไม่ถึงซีรีส์ห้าหรือว่าอยากได้รถที่ขนาดความกว้างเนี่ยขับในเมืองง่าย แต่นั่งข้างหลังให้พ่อแม่นั่งสบาย ตัวนี้ตอบโจทย์มากกว่าซีรีส์สามปกติ แถมครั้งนี้ได้ M Sport และวัยรุ่นขึ้นนะครับ ขับแล้วไม่แก่เหมือนรุ่นก่อนหน้าด้วย อันนี้ทำให้น่าสนใจขึ้นเยอะมากๆ ไฟ Ambient Light ยังคงใส่เข้ามาให้ตามเบาะ ตามขอบประตูมีแอร์หลังแยกโซนเป็น Type C ต่างๆ ให้มาเรียกได้ว่า ค่อนข้าง full option และในราคานี้ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะ แล้วก็คู่แข่งไม่มีตัวไหนที่มี long wheelbase เลย ที่วางแก้วที่เก็บของต่างๆ แล้วก็ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลนะ ความนุ่มกลางๆ แบบซีรีส์สามทั่วไป แต่เขาก็บุนุ่มมาให้จนถึงขอบประตูตรงนี้เลย หนาๆ แน่นๆ ตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าโอเค Headroom ก็ไม่ได้หนีจากซีรีส์สามมากนะ แต่ก็ไม่ได้อึดอัดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ที่ BMW เขาเอามาโชว์ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด Series เจ็ด Series สาม และยังมีการเปิดราคา เอ็กซ์ หนึ่ง ด้วยนะครับ แต่รถเนี่ยยังไม่ได้เอามาโชว์รวมถึง Mini Cooper และก็สายขี่ตัว M-Bike เป็น M-Bike คันแรกในไทยที่เอามาโชว์ด้วยนะครับ ก็ไอ้บอกเลยว่า สองร้อย กว่าแรงม้าในรถขนาดแค่นี้ น่าสนใจมากๆเนาะก็เลยว่าพาชมคร่าวๆแล้วกันทั้งหลากหลายคันหลากหลายรุ่น ส่วน เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยเราไม่ได้มีเวลาถ่ายนะครับ แต่ไปชมได้ในเพจเรานะ ลงรูปภาพนิ่งไปให้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังไงในครั้งนี้ต้องขอบคุณทาง BMW Thailand นะครับ ที่เชิญทาง Techhangout AUTO มาร่วมงานสัมผัสรถที่เป็นครั้งแรกในไทยตัวเทพๆในไทยทั้งนั้นเลยระดับ flagship ทั้งหมดแบบนี้ บอกเลยว่าขอบคุณและก็ประทับใจมากๆนะครับ ในคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดในเรื่องของข้อมูลต่างๆที่ผิดพลาดไปเพราะว่าเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยมากจริงๆ ยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ